เงินไม่ใช่ทุกอย่างไฮโซชูชัยสอนใจชาว LGBTQ บวกหลุดปากเคยกินพระเอกจนต้องเหยียบเบรกแรง รายการแย่งซีนทาง YouTube ช่อง แปด อาทิตย์นี้พิธีกรแพรรี่ไพรวันขอบุกสัมภาษณ์ถึงห้องนอนของไฮโซระดับพันล้าน ชูชัยชัยฤทธิเลิศพร้อมเปิดใจจนรู้ว่าเจ้าตัวเอียนกับคนชอบอวยว่ารวยไฮโซจนอยากเปิดตัวตนพร้อมความคิดที่แท้จริงให้คนรู้ยิ่งไปกว่านั้นยังหลุดพูดว่าเคยมี something กับพระเอกดังหลายช่องจนเกือบเบรกไม่อยู่แถมเอาประสบการณ์เรื่องการใช้เงินให้เป็นมาแนะนำให้ชาว LGBTQ บวกถึงเรื่องการเปย์ผู้ ใครที่ไม่ได้ดูบอกเลยว่าพลาดเคยมีฉายาว่าชูชัยเจ้าพ่อเพชรหมื่นล้านมันโอเวอร์ไปหรือเปล่าคะ พี่ไม่อยากให้พูดถึงเรื่องพวกนี้เลยเพราะสื่อต่างๆชอบโชว์ความเวอร์ของพอ ไม่ใช่พี่ชูชัยพูดเองเหรอคะพี่ไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นเลยนอกจากบางครั้งเราทำธุรกิจเรา พี อาร์ บ้างความรวยฟังแล้วเอียนเนอะ รวยเอียนแบบนี้เหรอคะไม่ใช่มันชินแล้วคือพวกรายการเขาจะพูดความเวอร์วัง เราอยากให้คน mention ตรงนี้มากกว่าหน้าที่การงานพี่ภูมิใจกับการที่พี่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่ง มีคนแอบเมาเงินทุกบาทที่เหมือนทำรวยทำคาเฟ่ทุจริตโปร่งใสจริงหรอ กล้าพูดต่อฟ้าต่อแผ่นดินเลยชีวิตชูชัยค้าขายสุจริตไม่เคยทำอะไรผิดศีลแม้แต่ครั้งเดียวสีเทาแค่มีคนมาเสนอเปิด ซาวน่ายังไม่เอาเลยทั้งที่รู้ถ้าเปิดคนมาเพราะมันผิดศีลมันเป็นกามอีกอย่างพี่อยู่ในจุดนี้พี่จะทำให้ชื่อเสียงพี่เสีย หายเพื่ออะไรพี่ชูชัยเคยโดนแย่งซีนไหมคะมีบอกตรงๆว่ามีแต่มันดูรู้เช่นเราจะถ่ายหน้าสียายคนนี้ไม่ได้มาซื้อของฉันเลยอยู่ดีๆวิ่งมาถ่ายรูปแล้วคนก็ถ่าย ไปแล้วพอถ่ายเขาก็ได้ลงหน้าสี่แล้วพี่ชูชัยเคยไม่แย่งซีนเขาหรือเปล่าคะไม่ต้องไปแย่งหรอกมีแต่คนจะเอาซีนมาให้พี่เพราะขายได้คนอย่างกูไม่เคยแย่งซีนใครมีแต่ใครจะเอาซีนมาให้ฉัน สถานะช่วงนี้โสดหรือมีคู่คะไม่บอกให้งงแต่ชอบพระเอกหรือไม่ต้องเป็นนายแบบหล่อๆชอบคนหล่อคือเราอยู่แต่ความ luxury หรืออะไรแบบนี้ พอมันเห็นอะไรที่ไม่ใช่เรามันก็คือไม่ใช่เราก็เราเห็นแต่ของดีๆแล้วเราจะไปเอาพวกไก่กาอาราเล่ไม่ใช่แต่พวกไก่ กาอาราเล่เข้ามาหาพี่เยอะแล้วเอาไหมคะดิฉันเป็นผู้หญิงนะคะมีคุณค่านะคะคิดว่าจะกินกูง่ายๆเหรอคะเราก็ ต้องกินดีๆสิเทศประมาณไหนก็บอกแล้วต้องหล่อระดับพระเอกคือหนึ่งหล่อสองมีน้ำใจมีความเมตตามุทิตากรุณาเหมือนกับว่าต้องเป็นคนดีพูด ง่ายๆและนี่แหละคือที่มาของหายากเหลือกันค่ะ บอกว่าชอบพระเอกก็พูดได้แต่เขามีข่าวลือข่าวเมาส์บอกว่าพี่ชูชัยชอบเรียกเด็กมาที่บ้านจริงไหม ไม่จริงเลยถ้าจะรักใครต้องรักกับคนที่เป็นแฟนและจะมีเซ็กกับใครสมมุตินะต้องเป็นคนที่เรารัก และแค่เราจะไปยุ่งกับพวกเด็กที่เป็นบาร์โฮสไปยุ่งไม่ได้ก็ฉันเป็นผู้หญิงเธอต้องจ่ายเงินฉันแต่นี่ฉันจ่ายเงินเธอและถูกเธอทำ อีกมันไม่แฟร์เธอต้องเอาเงินมาให้ฉันแล้วมันจะมีไหมล่ะอ้าวทุกอย่างเป็นธุรกิจหมดเลยนะคะ เคยมีระดับพระเอกแน่เลยอุ้ยทำไมรู้ล่ะช่องแปดด้วยนะคะหยุดหยุดพอเดี๋ยวพูดไปพูดมาเดี๋ยวลามเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขาด่าฉันตายเลยนะช่องสามก็มี ช่องเจ็ดก็มีช่องวันก็มีแสดงว่าไม่เคยมีประสบการณ์เคยมีความเจ็บปวดบ้างไหม ไม่มีเลยค่ะเรารู้ไงเราเป็นนักธุรกิจเราย่อมรู้ว่าเกมนี้มาอย่างไรพูดง่ายๆเขาจะมาไม้ไหนเรารู้ก่อนพอเรารู้ก่อน เราก็ดักไว้หมดเลยเราโอเคมันไม่มีอะไรที่เราเสียหรือเจ็บปวดถ้าวันหนึ่งเขาจะจากไปเราก็จะไม่รู้สึกอะไรเพราะ เราไม่ได้ขาดทุนอะไรกูมีแต่ได้กับได้พี่สอนเลยนะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเป็นเกย์ต้องได้ไม่เสียเงินเรามีไว้ใช้ไม่ ได้มีให้เขาแต่เราสามารถสอนเขาได้ให้มีชีวิตยืนด้วยลำแข้งเราสอนเทคนิคในการทำมาค้าขายแล้วเขาจะรักเรา พูดง่ายๆเราไม่ได้ยื่นปลาทูใส่ปากเขาเราให้คันเบ็ดเขาตกปลาแล้วเขาจะรักเรามากอย่าเริ่มด้วยการเปย์คุณจะเปย์ ตลอดชีวิตแต่ถ้าใครเงินมากกว่าความรู้มึงห้ามคบเลยเพราะเขารักเงินคุณค่ะ แฟนๆสามารถติดตามชมรายการแย่งซีนทุกวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง YouTube ช่อง แปด เท่านั้นและสามารถรับชมบน ทางหน้าจอได้ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด กดเลข สองเจ็ด